ค่ะโอ้โหในที่สุดเนเวอร์แลนด์ก็ถูกขายซะแล้ว
ใช่ในขณะที่มีปัญหามานานนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าข่าวแรกในวันนี้พี่ลูกเป็นยังไงบ้างสำหรับข่าวแรก
ดิฉันไม่อยากจะพูดเพราะฉันไม่ได้ไป
<laughs> ใช่ไหมอารมณ์เสียใช่ไหม
อารมณ์เสียแต่ส่งตัวแทนไปแล้วเป็นน้องสาวไปเรียบร้อย
ใช่ครับใครที่พลาดไปวันนี้ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าเรามีบรรยากาศนะครับกับ6ปีที่รอคอยกับคอนเสิร์ตดองบังชิงกินะครับมาฝากกันด้วยครับ
ค่ะ
ยิ่งใหญ่สมการรอคอยการกลับมานะครับในไทยรอบ 6 ปีเลยของ2สมาชิกยุนโฮและชางมินครับเทพเจ้าแห่งโลกตะวันออกดงบังชินกีในคอนเสิร์ตอย่างเป็นทางการนะครับดงบังชินกี Special Live Tour T1 Story in Bangkok ที่ระเบิดฮอลล์ Impact Arena เมืองทองธานีด้วยเสียงกรี๊ดนะครับของเหล่าบรรดาแคสซิโอเปียแม้คอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับจะไม่ได้เห็นสมาชิกครบถ้วนเหมือนเคยเพราะการแยกวงเมื่อปี 2010 แต่ก็ไม่ได้ทำให้ชาวแคสไทยลดลงเรายังคงเห็นชาวแคสไทยนะครับที่มาร่วมสร้างปรากฏการณ์ Red Ocean อย่างเต็มที่และก็เต็มพื้นหอเช่นเคยครับ
นี่เป็นภาพบรรยากาศเพียงแค่บางส่วนนะคะจากแฟนคลับค่ะเรียกว่าสนุกสนานสมการรอคอย 6 ปีแบบนี้เอาเป็นว่า เราแฟนคลับชาวไทยก็คงจะนอนหลับฝันดีกันเลยนะคะ
นี่เรียกว่าสดๆร้อนๆเลยทีเดียวนะครับ
ถูกต้องค่ะน้องก็เพิ่งออกจากฮอลมาเมื่อไม่นานมานี้เองบอกว่ามันมากจริงๆ
นี่ นะเห็นฉากถอดเสื้อเมื่อกี้ก็ฟินกันแล้วนะ
ใช่ค่ะ อ่ะแล้วก็หน้าค้างพี่ๆเลยว่าฟินเลยอย่างนี้